สวัสดีครับทุกคนวันนี้ปิงจะพามาตะลุยกินย่านเสาชิงช้า เพิ่งรู้ว่าแถวนี้มีร้านอร่อยเยอะเลย แล้วแต่ละร้านเนี่ยเปิดมานานมากๆ 50 ปีเกือบ100 ปีก็มีจ้า วันนี้ปิงมาถึงประมาณบ่าย2นะครับกินเสร็จประมาณ 5-6 โมงจ้า ถ้าใครเอารถมานะครับมาจอดที่ J Park เสาชิงช้าได้เลย ชั่วโมงละ 30 หรือมาจาก MRT 3 ยอดก็ได้จ้า มาดูที่ร้านแรกกันนะครับเป็นร้านกอพาณิชย์ร้านนี้เปิดมาเกือบจะ100 ปีแล้ว เป็นร้านข้าวเหนียวมูนนะครับ มีข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวสังขยาด้วย ต้องบอกว่าข้าวเหนียวร้านนี้อร่อย มีรสชาติเฉพาะข้าวแต่ละเม็ดเนี่ยเรียงไม่ติดกัน ตัวข้าวอาจจะออกนุ่มหนึบนะครับ กะทิอร่อยหวานมันหอมไม่หวานจัด ส่วนมะม่วงที่นี่ก็หวานอร่อยนะครับ หรือถ้าใครชอบเป็นข้าวเหนียวสังขยาก็จัดได้เลยจ้า ร้านนี้จะมีข้าวเหนียวมูนขายด้วยนะครับ มีทั้ง 1 โลครึ่งโลสามารถสั่งกลับบ้านได้เลยจ้า ส่วนมะม่วงเนี่ยมีขายอยู่หน้าร้านเลยนะ สามารถซื้อได้เหมือนกัน หลังจากที่ปิงกินข้าวเหนียวมะม่วงเสร็จนะครับก็ข้ามถนนไปเข้าซอยแพ่งภูธรเพราะรู้สึกว่าวันนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะครับก็เลยเดินไปกินไอศครีมซะหน่อย ซึ่งร้านนี้ก็จะมีไอศครีมกะทิสดนะครับแล้วก็มีไอศครีมต่างๆให้เลือกมากมายเลย วันนี้แอดก็ลองเป็นตัวไอศครีมมัทฉะด้วย รสชาติมัทฉะแบบเข้มข้นเลยนะครับในราคานี้ถือว่าดีมากๆเลยไอติมกะทิก็สดชื่นจ้า วันนี้อาจจะรู้สึกผิดปกตินิดนึงนะครับว่าแทนตัวเองว่าปิง เพราะหลายๆคนเข้าใจว่าปิงชื่อแอดไปแล้วล่าสุดมีคนทักว่าสวัสดีครับนะแอดเลยคิดว่ามาเรียกตัวเองว่าปิงดีกว่าจะได้คุ้นเคยกันจ้า หลังจากที่ปิงกินไอติมเสร็จนะครับก็ย้อนกลับมาทางเก่าเดินไปทางศาลเจ้าพ่อเสือ มาที่ร้านปาท่องโก๋เสวยนะครับร้านนี้ก็เปิดมา 4-50 ปีแล้วร้านเปิดประมาณบ่าย 3 ครึ่งนะครับจะมีปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้นะครับส่วนท็อปปิ้งก็จะมีนมข้นสังขยาแบบไซส์ใหญ่ไซส์เล็กให้สั่งเลยตัวปาท่องโก๋ก็ตกตัวละ 6 บาทนะครับทอดมาตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยจ้ารสชาติก็จะกรอบนอกนุ่มในนะครับไม่อมน้ำมันมาก จิ้มกับสังขยาก็อร่อยนะครับส่วนปิงเป็นคนที่ชอบกินนมข้นนะดังนั้นเลยชอบกินนมข้นมากๆจ้าร้านต่อไปอยู่ติดกันเลยนะครับเป็นร้านบัวลอย ชื่อว่าบัวลอยเกตแก้วนะครับแต่ละร้านยังไงเอาชื่อไปหาใน Google Map ดูก่อนนะ จะได้รู้ว่าร้านเปิดปิดกี่โมงจ้า แต่ถ้ามาเวลาแบบแอดนะครับเริ่มประมาณบ่าย 2คิดว่าเปิดทุกร้านครับส่วนวันหยุดนะครับร้านก็จะมีหยุดวันอาทิตย์วันจันทร์บ้างบัวลอยร้านนี้อร่อยนะครับกะทิหอมมันนะไม่หวานจัดออกเค็มตัดนิดนึงส่วนตัวแป้งนะครับก็นุ่มหนึบนะไม่เหนียว วันนี้ปิงสั่งเป็นตัวบัวลอยไข่คู่นะครับซึ่งจะมีตัวไข่หวานแล้วก็ตัวไข่เค็มด้วยจ้า ส่วนราคาก็ตามนี้เลยนะครับจากนั้นก็เดินต่อมานะครับไปทางศาลเจ้าพ่อเสือมาเจอร้านกุ้ยช่ายคุณแม่ ซึ่งจะมีอยู่สี่ไส้นะครับกุ้ยช่ายเผือกหน่อไม้แล้วก็มันแก้วจ้าตกกล่องละ 45 บาทนะครับ1กล่องมี 8 ชิ้น สามารถค้าไส้กันได้นะครับ ตัวแป้งเนี่ยบางกำลังดีแป้งอร่อยนุ่ม ส่วนตัวน้ำจิ้มนะครับก็จะออกเผ็ดนิดๆนะกินคู่กันอร่อยมากๆเลย ขนาดที่เขาให้มาก็ประมาณ 1 คำนะครับ บอกเลยว่ากินอะฟินมากๆ ถ้าใครชอบกินกุ้ยช่ายนะครับ แนะนำเลยอร่อยจ้า ซึ่งวันนี้ปิงอ่ะหลังจากชิมแล้วนะครับ ก็ซื้อกลับมาให้ที่บ้านอีก 4-5 กล่องเลย อร่อย รู้สึกว่าเราอ่ะกินของกินเล่นมาเยอะแล้วนะครับ มากินอะไรจริงจังหน่อย เดินถัดมาอีกนิดนึงนะครับ จะเจอร้านหน้ายอดผักสูตร 40 ปี แต่ร้านเราไม่รู้ว่าเปิดมากี่ปีนะครับ มีเมนูประมาณนี้เลยนะครับ มีทั้งหมูแล้วก็ทะเลเลย นอกจากนี้ร้านก็จะมีหมูสะเต๊ะให้สั่งด้วยนะครับ ชุดละ 100 บาทจ้า วันนี้ปิงก็สั่งมาเป็นราดหน้าทะเลนะครับ ตัวราดหน้าอร่อยเลย ซีฟู้ดค่อนข้างตัวใหญ่สด ส่วนตัวน้ำราดหน้าร้านนี้นะครับ ก็จะไม่เหนียวมากนะครับ เหนียวกำลังดีจ้า ราดหน้าอร่อยนะครับ ร้านนี้ส่วนตัวปิงอ่ะชอบเลย ส่วนตัวหมูสะเต๊ะรู้สึกเฉยๆอยู่จ้า วันนี้ที่มาที่เนี่ยตั้งใจว่าจะมาลองเดิน survey อยู่นะครับ เลยเก็บร้านได้ไม่ถึง 10 ร้านเลย ยังมีร้านอร่อยร้านดังร้านในตำนานอีกหลายร้านเลยนะครับที่อยากจะมา คิดว่าปิงอ่ะต้องได้มาอีกหลายร้านแน่ๆ ยังไงอ่ะถ้าใครมีร้านไหนแนะนำอ่ะสามารถบอกได้เลยนะ หลังจากที่กินราดหน้าเสร็จนะครับ ก็เดินมาไหว้ศาลเจ้าพ่อต่อ จากนั้นอ่ะก็ข้ามถนนนะครับ เดินไปทางถนนดินสอ มาที่ร้านยุ้ยเผือกทอดเต้าหู้ทอดนะครับ ซึ่งวันนี้ปิงก็สั่งเป็นตัวเผือกทอดกับเต้าหู้ทอดนี่แหละเป็นชุดเล็ก 60 บาท ทางร้านอาจจะไม่ได้ทอดทิ้งไว้นะครับ เวลาเราสั่งอาจจะทอดใหม่ๆเลย ดังนั้นอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ทอดมาค่อนข้างกรอบมากๆนะครับ แต่ข้างในก็ยังฉ่ำนุ่มอยู่ ที่สำคัญไม่อมน้ำมันด้วยนะครับ น้ำจิ้มก็อร่อยดี หลังจากที่ปิงกินเสร็จนะครับ ก็เดินต่อไปนิดนึงนะ ตรงสามแยกที่เลี้ยวซ้ายไปมนนมสด เลยมานั่งกินข้าวหมูแดงที่ร้านสิริพรโภชนา ตัวข้าวหมูแดงก็จะมีกุนเชียงข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วก็มีไข่ให้นะ หน้าตาอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ถือว่ารสชาติดีเลยจ้า ตัวน้ำราดร้านนี้ก็จะไม่ได้ออกหวานมากนะครับ หลังจากที่กินข้าวหมูแดงเสร็จนะครับ ปิงก็เดินไปทางสามแยกนะ เลี้ยวซ้ายไปร้านมนนมสดเลย อย่างที่บอกนะครับ มีอีกหลายร้านที่ยังไม่ได้โดนเลย คิดว่าต้องมาตามเก็บแน่ๆ รู้สึกว่ามาแถวนี้เราไม่ได้กินมนนมสดก็ยังไงอยู่ ร้านนี้ก็จะมีนมนะครับ นมร้อนนมเย็นขนมปังปิ้งขนมปังสังขยาแล้วก็เบเกอรี่ต่างๆ ซึ่งจะกินที่ร้านนะครับ หรือซื้อกลับบ้านได้นะ ร้านก็จะมี packing สำหรับกลับบ้านอย่างดีเลย วันนี้ปิงก็กินเป็นนมสดหวานนะครับ แบบเย็นแล้วก็ขนมปังสังขยา หลังจากที่กินร้านนี้เสร็จนะครับ นั่งตากแอร์เย็นๆแป๊บหนึ่งนะ แล้วเดินไปร้านต่อไป ซึ่งจะบอกว่าร้านนี้ตั้งใจมาชิมมากๆเลยนะ เห็นหลายคนบอกว่าดี ปิงก็เดินมาทางโรงเรียนเบญจมราชาลัยนะครับ ซึ่งทางนี้เราจะเดินไปทาง MRT 3 ยอดมาที่ร้านหมูปิ้งสูตรอากงนะครับ หมูร้านนี้เขาก็จะย่างมาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับ ย่างมาแล้วก็จะจุ่มซอสแล้วนำมาย่าง แล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียว จากนั้นก็จะใส่พริกไทยไปเข้มๆแบบนี้เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ วันนี้ปิงไม่ได้กินนะ เพราะของหมดแล้วที่เห็นอยู่มีคนจองไปหมดแล้ว ดังนั้นใครจะมากินแนะนำให้โทรมาจองก่อนนะครับ ร้านก็จะเก็บไว้ให้จ้า ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ดูคลิปจนจบและฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยจ้า วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย